กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ และที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการมอบพันธุ์ปลาให้กับกลุ่มเกษตรกร บ้านน้ำตกพัฒนาหมู่ 7 ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย และกลุ่มเกษตรกรบ้านทุ่งก่อหมู่ 4 ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย จำนวน 90,000 ตัว ในโครงการประมงหมู่บ้านหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เพื่อนำไปปล่อยยังแหล่งน้ำในชุมชนของตนเอง เป็นการสร้างแหล่งอาหารโปรตีนราคาถูกในชุมชนต่อไป ณ บ้านเหล่าเจริญเมืองหมู่ 12 ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วย ร่วมบริจาคโลหิต ตามโครงการกองทัพไทยร้อยดวงใจสู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 และเพื่อเป็นการสนับสนุนการสำรองโลหิต ให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับใช้ในทางการแพทย์ ณ โรงพยาบาลอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัย เนื่องจากผนังกั้นน้ำแม่น้ำชีขาด โดยการผลิตน้ำดื่ม จัดเรือท้องแบนสนับสนุนการขนส่ง สิ่งของ อาหาร น้ำดื่ม ให้กับศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัย อำเภอฆ้องชัย เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชน ผู้ประสบอุทกภัย ณ พื้นที่ประสบอุทกภัย ตำบลลำชี อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ